สวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ลุงโทนจะพาไป test กล้องอินฟราเรดอยู่ในป่าท่ามกลางความมืดสนิท กล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้ครับทีมงานลุงโทนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ เราได้สั่งกล้องอินฟราเรดใหม่เอี่ยมครับจากต่างประเทศ นำมา modify ใหม่ซึ่งแสงอินฟราเรดเดิมจากโรงงานแปดร้อยนาโนเมตรเราก็นำมาเพิ่ม เป็น หนึ่งพัน นาโนเมตรครับเมื่อ modify เสร็จแล้วเราก็มาส่องลงน้ำครับ ในระยะห้าเมตรครับส่องลงน้ำเห็นปลานิลตัวใหญ่เบ้อเร่อครับ ปลามองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นแสงมองไม่เห็นคนครับปลาก็ว่ายน้ำตามสบายครับสำหรับท่านที่ชอบส่องปลาพลาดไม่ได้ครับ กล้องอินฟราเรด สามารถส่องลงน้ำสำหรับท่านที่ชอบจับปลาครับ มองเห็นปลาได้อย่างชัดเจนครับ เราจะเดิน test ไปเรื่อยๆครับวันนี้เราเอากล้องที่ลูกค้าสั่งซื้อจากทีมงานของเราวันนี้เอามาเจ็ดตัวครับ เดิน test ไปเรื่อยๆครับส่องไปลงน้ำบริเวณนี้ครับพบเห็นฝูงปลา เยอะแยะครับเป็นปลาตะเพียนไซส์ประมาณฝ่ามือครับ ตัวเล็กตัวใหญ่คละกันครับเป็นปลาธรรมชาติ เราก็จะเดินเข้าป่าไป นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไป test กล้องครับ ส่องไปในป่าครับส่องขึ้นไปบนต้นไม้ในระยะเจ็ดเมตรครับพบเห็น ค้างคาวครับอยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างก็คือนกกระยางครับค้างคาวมาจีบนกกระยางครับ ระยะที่อยู่ห่างกันก็ประมาณหนึ่งฟุตครับ ก่อนที่จะได้ภาพคมชัดแบบนี้ทีมงานของเราได้นำกล้องมา modify ใหม่ซึ่ง แสงเดิมครับจากโรงงานเป็นอินฟราเรดแปดร้อยนาโนเมตรเราก็เพิ่มเป็น หนึ่งพัน นาโนเมตร สังเกตจอเล็กๆครับด้านล่างด้านขวามือเป็นโต๊ะทำงานของทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ครับ เมื่อเรา modify เสร็จแล้วก็จะนำมา test ให้ท่านผู้ชมได้ เห็นภาพอย่างชัดเจนครับเป็นป่าธรรมชาติอยู่ในความมืดสนิทครับ สี่ทุ่มครึ่งครับบริเวณนี้ ภาพโดยธรรมชาติก็คือมืดสนิทแต่ว่าเรามองผ่านกล้องอินฟราเรดครับ ค้างคาวจีบนกกระยางไม่สำเร็จบินหนีไปแล้วครับ ทีมงานเราเดินต่อไปครับ บริเวณนี้จะเป็นคลองธรรมชาติซึ่งเป็นป่าผักตบอยู่ด้านบนครับ นกกวักชอบมานอนครับ เราส่องกล้องไปเห็นแสงตาสะท้อนชัดแจ๋วครับเป็นนกกวักซึ่ง มีหลายตัวด้วยกันครับ เราเก็บภาพสวยงามธรรมชาติมาฝากท่านผู้ชมสำหรับท่านที่ชอบส่องนกส่องหนูส่องปลาครับ กล้องอินฟราเรดส่องลงน้ำเห็นปลาส่องขึ้นฟ้าเห็นนก ส่องไปในป่ารกๆเห็นหนูครับนี่ครับ เป็นป่าซึ่งอยู่ด้านบน ริมคลองนั่นแหละครับเป็นหนูธรรมชาติสังเกตครับส่องหนูจะมีแสงตาสะท้อนครับหนูวิ่งไปแล้วครับ ทีมงานเราถ่ายตามไปเรื่อยๆครับเห็นแสงตาสะท้อนอยู่ในป่าพุ่มไม้นั่นแหละครับ วิ่งไปวิ่งมาหนูมีหลายตัวครับมีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ครับ ท่านที่ชอบส่องหนูพลาดไม่ได้ครับ เมื่อส่องไปเจอหนูก็จะมีแสงตาสะท้อนชัดแจ๋วครับนี่หนูตัวใหญ่ครับ วิ่งไปวิ่งมา สำหรับท่านที่ ชอบส่องหนูครับกล้องตัวเดียวส่องได้ทุกอย่างครับ เราเดินไปท้ายคลองครับ บริเวณนี้น้ำจะขุ่นครับซึ่งเป็นบริเวณที่ น้ำขุ่นเราก็ส่องเห็นปลาได้อย่างชัดเจนครับสำหรับท่านที่ มีสวนผลไม้มีรีสอร์ทมีบ่อปลาครับ ใช้กล้องอินฟราเรดส่องหาผู้บุกรุกในเวลาค่ำคืนครับ แสงสว่างที่เห็นอยู่นี้เป็นแสงอินฟราเรดครับมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับ บางท่านสงสัยว่าเป็นไฟฉายอันนี้ไม่ใช่ไฟฉายนะครับเป็นการใช้ กล้องอินฟราเรดถ่ายทำในระบบความมืดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กล้องอินฟราเรดของเรามีทั้งหมด สิบสอง รุ่นด้วยกันครับทีมงานเราสั่งมาจากต่างประเทศนำมา modify ใหม่สำหรับท่านที่ ชอบส่องหมูป่าครับรุ่นนี้ชัดแจ๋วครับ แล้วก็ตัวเล็กนี่ก็สารพัดประโยชน์ครับส่องนกส่องหนูส่องปลา ตัวเดียวครับคุ้มค่าที่สุดครับทีมงานเรา modify ให้ใช้งานได้ครบทุกอย่าง ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น คาดหัวครับสำหรับท่านที่ ไม่ชอบจับครับ ใช้คาดหัวส่องได้อย่างชัดแจ๋วครับรุ่นนี้ โฟร์ เค ครับ ความคมชัดสูง เราสั่งมาจากต่างประเทศมีหลายรุ่นครับมีทั้งหมด สิบสอง รุ่นครับมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รูปทรงคล้ายๆกล้องส่องทางไกลส่องได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับสำหรับท่านที่ สนใจกล้องอินฟราเรดติดต่อทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ